สวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมจิโน่เหมือนเดิมครับผมก็วันนี้ผมจะมาถ่ายให้ดู กิจกรรมตลาดนัดนะผมที่คลองผดุงครับผมเป็นเหมือนงานปรับภูมิทัศน์ของที่นี่นะครับผมก็เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศข้างหลังกันเลยว่าสวยแค่ไหนนะนี่ ก็ทำไฟยาวแล้วเหมือนปรับปรุงเสร็จทั้งแถบเลยนะครับผมตรงโซนนี้นะตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วเขาก็ได้มีการ จัดกิจกรรมด้วยนะครับเหมือนที่เนี่ยเขามีหนังข้ามคลองด้วยผมก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันว่าหน้าตามันจะเป็นยังไงผมอาจจะเป็นนั่งฝั่งนี้ดูฝั่งนู้นอะไรอย่างนี้เปล่าก็เดี๋ยวไปดูเลยผมไป ตรงนู้นมีเสียงดนตรีด้วยผมเขาน่าจะ จัดคอนเสิร์ตแล้วคนน่าจะมาแหละไม่รู้ว่าวันนี้นักร้องใครมาผมก็ไม่รู้จักเหมือนกัน เนี่ยมีพวกสติกเกอร์ นี่พวกซอยแว็กอะไรพวกนี้ครับผม ของแบบ ทำแบบ ธรรมชาติก็มีนะส่วนใหญ่เหมือนเป็นของประยุกต์ใช้ครับ เนี่ยผมก็เป็นเชิงงานอาร์ตนะ เขามาวาดรูปไว้ด้วย เป็นโพรงกระรอกอะไรอย่างงี้ นกเงือก มีขายพวกสร้อยด้วยครับผม ตรงนี้เหมือนเริ่มเก็บแล้วแหละ เสื้อผ้าก็มีครับ สไตล์แบบ ออกวินเทจหน่อย หลายๆอย่างเลย พวกกระเป๋าหนังทำ handmade อะไรอย่างเงี้ยครับผม มีเยอะมาก
อะไรนะครับ ศัตรู
มีดูดวงด้วย
ชนะมีเพราะว่าศัตรูเนี่ยเป็นตัวที่ขัดความสมหวังของเรา
ผมก็นี่ข้างหลังผมมา ตอนนี้ก็ข้างหลังเขาจัดคอนเสิร์ตอยู่นะผมนี่คนยืนกันเต็มเลยเดี๋ยวจะพาไปดูนะผมว่าเขา เป็นใครอะไรยังไง <laughs> เดี๋ยวไปดูกันเพราะว่าตอนนี้ก็เดินชมแต่วิวผมสวยมากเหมือนกัน ตรงขอบเนี่ยไม่รู้จะตกเมื่อไหร่เหมือนกันเดินดีๆ ครับผมตรงนี้ก็เป็น ปริศนาร้อยกองครับผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันน่าจะเป็นเกี่ยวกับพวกวิชาภาษาไทยแหละใครรู้อะไรก็ ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คอมเมนต์หน่อยครับผมไม่รู้เรื่องพวกนี้เลยจริงๆแต่เห็นมีคนมาดูเยอะมากเลยน่าจะเป็นแบบ
แต่มีคนสนใจเยอะมาก
เหมือนเขาเล่นมุกอะไรอย่างงี้ด้วย แล้วก็มีคนให้ทายนู่นทายนี่ครับผมที่ผมดูคร่าวๆนะเมื่อกี้นี้ก็ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูคร่าวๆแล้วกันแล้วเดี๋ยวจะไปดูคอนเสิร์ตข้างหลังกันแล้วไป
สุดยอดบอมได้ครับ อันนี้เป็นอีกแนวหนึ่งเลยนะครับ ที่ยังไม่ได้ปรากฏตรงนี้นะครับ ขับรถระเบิดใส่คาร์บอม จัด เซตให้ชุดใหญ่นี่คอมโบลักษณะนี้เขาเรียกในภาษาของนักแข่งเรียกว่า
ครับผมเดี๋ยวข้างหลังผมไปคอนเสิร์ตแล้ว ร้องโอเคเลยเดี๋ยวไปดูกันไป คนดูเยอะมากเลยผม ใครอ่ะไปดูดิ
เป็นแค่คนคนหนึ่ง ที่เธอหันมาเมื่อไรก็ได้เจอเป็นเพียงต้นไม้ที่ทนแล้ว ที่เธอไม่มาดูแลก็ยังหายใจ ใจที่มันรักเธอ เลือกอะไรไม่ได้เลย
ครับผมบรรยากาศดีมากเหมาะกับการมานั่งชิวๆนะก็ คลิปผมน่าจะลง วันพรุ่งนี้ ก็ น่าพรุ่งนี้ก็วันสุดท้ายของอาทิตย์นี้พอดีน่าจะได้มาอีกทีหนึ่งก็ คงเป็น อาทิตย์ถัดไปเลยมั้งผมยังเหลืออีก2อาทิตย์นะก็อาทิตย์หนึ่งเขาจัดศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็จะเป็น3วันนะผม สุดสัปดาห์ให้ เรียกไงให้มาดูให้มาถ่าย มีพวกยางรัดผมอะไรพวกนี้ขายด้วย นักเรียนก็มาครับผมแถวๆนี้นะ โรงเรียนผมไม่เปิดอ่ะ ก็เลยไม่ได้มาปิดแล้วด้วยแหละ ครับผมตรงนี้ก็ทางข้ามไปสถานีรถไฟหัวลำโพงนะใกล้ๆเลยมันจะมีสะพานแรกนี่สะพาน2แล้วก็ถัดไปนิดนึงก็โรงเรียนสายปัญญาและใกล้ๆนี่นะครับผมก็ฝั่งนู้นจะมีบริการห้องน้ำสาธารณะนะเหมือนตอนที่ไปฉีดวัคซีนเลย มาคันเดียวกันเลยนี่มีเรือไฟฟ้าผ่านเรือไฟฟ้าผ่าน นี่ อันนี้เราเคยถ่ายแล้วผมโปรเจกต์นี้ เรืออะไรวะอันนี้พดุงกรกฎา เขาตั้งชื่อเรือ12ลำเป็นเดือนนะผมมกราถึงธันวานะ ผมบรรยากาศสวยมากเลยนะ แบบหน้าตาเปลี่ยนไปจากที่ผมมาเรียนเทพศิรินทร์ครั้งแรกมากเลยอะ เดินไปเรื่อยๆก่อนละกันตอนนี้ยังไม่ถึง100บูธเลยเนี่ย นี่ไม่ถึงเท่าไหร่นะครับผมเดี๋ยวเขาก็มีวาดรูปไอ้ตรง ที่ต้นไม้นะครับผม คือตอนแรกอะผมเห็นเขา ตอนมาใหม่ๆอะผมก็เห็นเขาแกะเปลือกไม้ออกนะเหมือนเขาแบบ ไปตะไบตะไบแล้วก็วาดรูปแน่เลย ของขายก็ประมาณแนวนี้ผมเป็นพวกต้นไม้พวก รูปถ่ายแล้วก็ ผลิตภัณฑ์ต่างๆครับผมมีเสื้อผ้าด้วยเสื้อแบบเสื้อมัดย้อมส่วนใหญ่ก็เป็นพวกของแบบ เนี่ยงาน handmade นะผมสไตล์ธรรมชาติหมดเลย แบบใช้ของประยุกต์ใช้จากธรรมชาติขายพวก งาน art อย่างเงี้ยผมอยู่นี่หมดเลย นี่อันนี้สวยนี่สวย ว่าเป็น อันนี้เล็กๆมีเทปด้วย แบบเหมือนใครตกน้ำเขามีนี่วางไว้ให้นะแต่ตรงนู้นไม่มีตรงนู้นคนเยอะผมว่าถ้าตกก็คงกระโดดลงไปช่วยกันเต็มอะตรงนั้นอะแต่ตรงนี้คนก็เยอะนะ ไม่ใช่ไม่เยอะนะเห็นแล้วเขาตั้งแบบ เคยไปที่ว่าแบบศาลเจ้าอะศาลเจ้า แล้วเขาจะมีหนังกลางแปลงตั้งอะ นี่มูดเดียวกันเลยแต่แบบ อ๋อเขาให้นั่งตรงนี้ในมีที่อยู่เขาจะฝั่งตรงข้าม หนังอะไรอะ ไปดู โอ้ยไอตัวฉายเขาอยู่ฝั่งนี้เลยโปรเจคเตอร์อะ
ไม่ get อะ เฮ้ย
ไปฉายฝั่งนู้นโคตรไกลอะ
มีเคสใหม่มา
ดูดิตัวเบลิ่มเลย
เป็นไง
นี่ผมถ่ายตรงไหน
พร้อม battle
สายอะไรอะ เขามีคนนั่งดูนะผม มีนะ
อะไรวะ
คิว
มาเมโล่มาเมโล่ เอา burn มาเมโล่ด้วยเป็นแท่งให้ได้กินนะข้างในมีไส้มั้ง เพราะผมเหมือนหลังจากตรงนี้ไปอ่ะเริ่มจะมีอาหารแล้วนะ แต่เขาก็เก็บไปหมดแล้วเนี่ย เป็นบูธแบบอาหารแบบเนี้ยน่าจะหมดแล้วผมมันต้องมาช่วงเย็นกว่านี้นะ แต่ก็ยังมีวิวให้ถ่ายรูปดอกไม้ครับผม นั่งชิลๆได้ เขามีไฟตลอดทางนะทั้งสองฝั่งเลยฝั่งนู้นก็มีนะดูดิแต่ก่อนฝั่งนู้นมืดมากเลยนะเปี่ยวด้วย แต่ตอนนี้มีไฟให้เดินแล้วสองฝั่งข้างทางครับผมตรงนี้ก็เหมือนจะเป็นโซนอาหารจริงๆแหละมีเก้าอี้อะไรให้นั่งนะผมแต่เหมือนจะเก็บแล้วเพราะว่า ผมมาก็จะ4 ทุ่มแล้วอ่ะใครมาก็แนะนำนะผมมาสัก 4-5 โมงอ่ะกำลังดีเขาน่าจะเริ่มตั้งพอดีมั้งครับประมาณนั้น แต่พวกคอนเสิร์ตอะไรเขาจะจัดตอนประมาณนี้แหละเพราะว่า มันเย็นๆนะผมอากาศไม่ได้ร้อนเลยนะตรงเนี้ย ลมพัดอะไรแบบเย็นหมดเลยนะผมเนี่ยผมตรงนี้ เหมือน มีห่วงยางนะ ถ้าแบบ เป็นพลาสติกถ้าแบบมีใครตกก็คงจะโยนช่วยครับผมมีพี่เจ้าหน้าที่ตรงนี้ด้วยหลังจากที่เดินมาทั้งหมดแล้วก็ รู้สึกว่าที่นี่นี่เปลี่ยนไปเยอะผมแล้วก็บรรยากาศน่ามาเดินมากเลยก็ มีหลายๆกิจกรรมจัดนะอย่างที่บอกไปข้างต้นนะก็สามารถมาดูได้ตามนี้เลยครับผมก็อาทิตย์นี้เป็นอาทิตย์แรกนะยังมีอีก2อาทิตย์ที่เหลือครับผมก็สามารถมาดูได้งานก็จะมีทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับผมสรุปจากงานทั้งหมดรวมๆที่ผมเดินมาผมก็จะเป็น ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกงานศิลป์ รองมาก็จะเป็นพวกงาน handmade แล้วก็จะเป็นเสื้อผ้าครับผมแล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นพวกอาหารนะครับผมแล้วก็จะมีพวกของวินเทจแล้วส่วนใหญ่ครับผมก็มีประมาณนี้เลยสำหรับใครที่สนใจผมก็สามารถมาเดินดูได้ผมก็ search แล้วผมของ สถานีหัวลำโพงอยู่ใกล้ๆเลย เยื้องๆกันนิดนึงก็ตอนเย็นเขาก็มีคนมาวิ่งออกกำลังกายเหมือนกันนะครับผมก็เรียกว่าไงจัดแบบภูมิทัศน์ให้แบบกทมทำมาดีทำมาดีจริงๆตรงนี้ ปรับปรุงไปเยอะครับผมหลังจากที่ผมมาอยู่แรกๆดีขึ้นเยอะเลยครับหวังว่าเดี๋ยวเขาจะพัฒนาอย่างนี้เรื่อยๆทั่วกรุงเทพครับผมให้ภูมิทัศน์มันน่าอยู่น่าเดินมากขึ้นนะผมสำหรับคลิปนี้ผมใครที่ชอบนะก็อย่าลืมกดไลค์ผมกด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมติ๊งติ๊งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปครับผมก็สำหรับคลิปนี้ผมขอจบ โดยเพียงเท่านี้แล้วกันนะผมจะไปนั่งดูหนังแล้วไม่รู้ว่าเรื่องอะไรเหมือนกันเนี่ยผมขอฝากเพลงแล้วก็ MV เพลง Dress ไอวง Dress ของผมนะผมเพลงก็คือ Stella ครับผมเพลงนี้ก็เป็นเพลงแนวรักๆใคร่ๆนะก็ผมได้ดูแบบได้ถ่ายได้ดูตัวอย่างเรียบร้อยแล้วบอกเลยว่า ไม่แพ้ใครนะแหม MV แรกของผมนะผมที่ทำกันเองกับเพื่อนนะ เป็นแบบเป็นคลิปเพลงแรกที่ทำกันเองแล้วผมก็ฝากทุกคนช่วย ติดตามว่าผมแล้วก็สนับสนุนแล้วก็ปั๊มยอดวิวให้หน่อยนะก็สำหรับคลิปนี้ผมขอจบไปเพียงเท่านี้ครับผมก็สวัสดีครับบ๊ายบาย
นิยายสุขสมเกินจะทนไหว ตัวฉันไม่ขออะไรมากมายแต่ฉันขาดหวังเล็กๆในใจ ไม่เคยเชื่อคำว่าตลอดไป หรือคำว่านิรันดร์เพราะ